นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เตรียมการที่จะลงไปยังด้านล่างของเชิงเขาแล้วนะคะ แล้วในส่วนนี้ก็คือลูกหาบนะคะ ที่ขึ้นมารอเพื่อที่จะ แบกนักท่องเที่ยวกลับไปค่ะ แล้วพี่จะพยายามให้อยู่กับปุ๋ย
โอเคค่ะเริ่มค่ะ
อย่างเงี้ยแหละ ค่ะสิ่งฉงนในข้อต่อไปนะคะ ที่คุณครูมานิตาจะพาไปตั้งคำถามว่าอะไรเอ่ยนั่นคืออะไร เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันค่ะ นี่เอง นี่
ကိုလည်း
ลักษณะ
တရားယူဖို့
ทำด้วยไม้เป็นหวายนะคะ
တရားယူ ဖို့မှာ စဉ်းစားနေရ တာပြီးရော
แล้วก็มีที่แบกตรงนี้นะคะ นี่ น้ำหนักก็หนักพอสมควรนะคะ ถ้าจะให้แบกก็แบกไม่ไหวแน่ๆนะคะ ลองจับคู่กันสองคนเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะให้เวลา2 นาที ในการที่ไปช่วยกันคิดวิเคราะห์ดูว่า ภาชนะสิ่งนี้ที่ชาวประเทศ พม่าเขาใช้ ทำอะไร และมันชื่อว่าอะไรพร้อมคิดกันค่ะนะคะ
เอค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ2 นาทีในการคิดนะคะ เราก็มาพบกับคนที่จะเฉลยของเรายืนอยู่ข้างๆคุณครูแล้วชื่ออะไรนะ
Your name, your name.
อ๋อชื่อว่ามองเลยะนะอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่นะ
อ่า
อ๋ออายุนะคะ40 ปีนะคะ
อ่า
แบก มานานแล้วยังทำงานมานานแล้วยังต้อนรับนักทัวร์มานานแล้วยัง
ဒီကောင်ပြော
อ๋อทำมานานแล้วนะคะทำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ อ๋ออายุเท่าไหร่
နားမလည်ဘူး
อ๋อทำมานานไหนอู้ตั้งแต่อายุ เด็กๆเลยประมาณ 14-15 เขาก็เริ่มที่จะใช้แรงงานในการที่จะทำอะไรอะเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวแล้วเขาทำหน้าที่อะไรนะคะ อันนี้นี่เอง อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ချင်းတာ
จ้าชินเต้า
อีกครั้งค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ချင်းတာ
ชินดานะคะ มีประโยชน์ก็คือใช้สำหรับทำอะไรเอ่ยเอามาดูในนี้ค่ะ
ပါ
อ๋อ
ပါ
อันนี้โอ้เอาใส่กระเป๋านะคะใส่กระเป๋าเสร็จแล้วก็
ကဲက ပါ
วิธีใช้ยังไงเอาแบกดูสิ เอาแบก
အမလေးဟဲ့
เอาแบกแบก
လွယ်အောင်မယ်နောက်လွယ်ပြီးတော့နောက်
อ๋อเอาใช้
တစ် ပင်နော်
อ๋อโอเค
အေးတစ်မပင်လွယ်ပြီ နော် โอเค
นี่เองนะคะนี่นะคะ มองเลยะก็ได้เฉลยให้เราแล้วนะคะ ว่าซินดาวตัวนี้นะคะ ใช้แบกกระเป๋า เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันนะคะ ว่าลักษณะกระเป๋าที่เขาแบกเป็นยังไง
ချင်းတော့လားမသိပါဘူး
นี่อะไร นี่ เอาล่ะนี่เฉลยชัดเจนเลยนะคะ ว่านี่แหละค่ะซินเตาใช้สำหรับบรรจุกระเป๋าให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินขึ้นมาแล้วไม่ต้องแบกกระเป๋าให้มันเหนื่อยนะคะ เห็นไหมนี่ก็หนึ่งนี่ก็ซินเตา เอาละค่ะ ใครตอบถูกคุณรับรางวัลได้เลยค่ะ
โอเค
อันนี้ก็เป็นวิธีการเอาขึ้นบนไหล่นะคะ ดูซิว่าจะแบกน้ำหนักได้แค่ไหน เนี่ยล่ะค่ะ โอ้ยอดเยี่ยมเลย โอเค ไปแล้วค่ะ ลูกหาบคนที่หนึ่ง
สองข้อผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรางวัลเนี่ยนะคะ ให้ อย่างจุใจเลยค่ะ เป็นของฝากจากพม่านะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ นี่ ลักษณะนะคะ ดูให้ชัดนะคะ เป็นท่อนไม้นะคะ สีจะออกเหลืองๆนิดนึง อ่ะ จับคู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ช่วยกันคิดวิเคราะห์ว่า มันเป็นท่อนไม้ที่มีชื่อนะคะท่อนไม้ทุกอย่างจะมีชื่อหมดเลย มันน่าจะชื่อว่าอะไร แล้วมันใช้ประโยชน์อย่างไร เชิญค่ะพร้อมที่จะเฉลยแล้วค่ะ คิดกันแล้วใช่ไหมคะ เอาละคุณครูจะเฉลยค่ะ สำหรับไม้นี้นะคะ นี่ได้สอบถามมาแล้ว มีชื่อว่าไม้ ธนาคานะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่ขึ้นชื่ออย่างชนิดหนึ่งนะคะของที่ประเทศพม่าแห่งนี้นะคะ นี่ ลักษณะก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะอ่ะแล้ววิธีใช้ใช้ยังไงวิธีใช้ใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้นะคะ ก็คือแท่นหินนะคะใกล้ๆนิดนึงค่ะ แท่นหินที่ใช้ในการฝนนะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะน้ำหยดวิธีการฝนเขาก็จะฝนอย่างนี้นะคะ ใช้บริเวณเปลือกไม้ ฝนนี่ฝนอย่างนี้นะคะ นี่ ฝน ขณะที่ฝนไปนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นาน ก็จะมี น้ำสีนวลๆเหลืองๆบางๆนะคะ ไหลออกมานะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำไปนิดนึง เพื่อให้มี สีออกเป็น สีน้ำจากเปลือกไม้ออกนะคะ นี่เสร็จแล้วเห็นไหมคะ สังเกตไหมคะ นี่ก็จะเป็นสีนวลๆอย่างนี้ และเอามาทำอะไรทีนี้ นะคะ นี่วิธีใช้ต่อขั้นตอนต่อไปก็คือ เอามาทาที่ นี่แหละค่ะแบบนี้นะคะ นี่ ทาที่หน้า คนพม่าหรือสาวพม่าไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้หญิงผู้ชายหรือผู้สูงวัยทั้งหลายก็จะใช้นะคะธนาคารนี่แหละค่ะสำหรับบำรุงผิวพรรณให้สวยสดงดงามนะคะแต่ปัจจุบันนี้นะคะก็มีการแปลผลิตภัณฑ์นะคะออกมาเป็นกระปุกบ้างนะคะแต่นี่ก็คือ นะคะของแท้และดั้งเดิมค่ะ
อันนี้ฮัลโหลเจ้
อ่ะ
อันนี้
ใช่
อันนี้
ไม่ใช่ไหนทำใช้นี่เหรอใช้นี่เหรอถู
ค่ะเฉลยนะคะนี่ก็คือไม้ธนาคารนะคะที่ใช้สำหรับเป็น พันไม้ชนิดหนึ่งที่ใช้ในการประทินผิวบำรุงผิวดูเช่นหนูสาวพม่าคนนี้ก็ได้ค่ะนี่เห็นไหมเขาเอาไว้ทาแก้ไว้ทาจมูกนะคะแล้วอะไรนี่ทำไมเป็นสีอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็ธนาคาร
อันนี้โอเคยาค่ะยาค่ะ
ยาคะ
อันนี้ยาค่ะ
เอาไว้ผิดทาผิว
โอเค เอานี่ยาค่ะ
อันนี้ทาผิวได้ไหม
โอเค
เขาบอกว่าอันนี้ทาผิวได้อ่ะสปีกไทยได้ไหม พูดไทยได้ไหม
อันนี้มาของค่ะ
พูดไทยเป็นไหม
โอเค
อ๋อพูดไทยเป็นเขาชื่อบอกว่าชื่ออะไรคะ
มาริ
อ๋อเขาบอกว่าเขาชื่อสุดสายใจนะคะอายุเท่าไหร่คะ
ไม้ตนาคา
อ๋อค่ะอายุประมาณอยู่ชั้นม.2 ถ้าเรียนเทียบภาษาไทยม.2 นะคะแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมคะค่ะเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เลยมา ช่วยพ่อแม่ทำงานนะคะแล้วนี่ก็กำลังฝนไอ้นี่อยู่อันนี้ก็อะไรนะ
ตรงกับภาษาไทยเรา
อ๋อเรียกว่าธนาคารนะคะใช้สำหรับทาหน้าแบบนี้นะอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ยาค่ะนะ
อันนี้ก็ธนาคารเหมือนกันอ๋ออันนี้ก็เป็นธนาคารเหมือนกันนะคะสีนี้นะคะอันนี้ราคาเท่าไหร่
500เจ้
500จัดนะคะ
500เจ้สามอันพันเจ้ค่ะ
อ๋อ3 อันพันจัดอ๋อ3 อันพันจัด500จัด หอมนะคะเอาไหนป้าลองทำแล้วนี่เอาไปทำอะไรอันนี้ฝนไปทำอะไร อ๋อเอาอันนี้ฝนเอาไปทำอะไร
โอเค
เอาไปทำอะไรฝนแล้วเอาไปทำอะไร
แดงกฤษณา
เอาไปทำอะไร
มาเยอะเด้อ
เอามาฝนแล้วเอาไปทำอะไร อ๋อเขาบอกว่าฝนเสร็จแล้วนะเขาก็เอาไปบดนะคะเอาไปบด เพื่อที่จะทำเป็นผงแล้วก็เอามาใส่กระปุกนะคะแล้วก็เอาไปใส่ถุงเพื่อขายได้ใช่ไหมอ๋อค่ะนี่แหละค่ะเราก็ได้คุยกับสุดสายใจนะคะได้รู้จักกับสุดสายใจอ่ะเดี๋ยวคุณป้าขอทำหน่อยได้ไหม เดี๋ยวขอทำหน่อยนะ
พอแล้ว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 ไปทำอยู่โน่นแล้วไปทำอย่าไปนั่งครับ
เจ๊เราก็มั่ง โอเคโอเค go go เป็นบุญบุญบุญโอ้โหนี่ก็คือก้อนอิฐนะคะ ที่สาวๆเมียนมาทั้งหลายนะคะ จะเอาขึ้นไปโอ้แคโน หน่วยแหมเก่งจริง ๆ เลยค่ะเนี่ยอิฐประมาณเกือบจะ12ก้อน
แน่
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เดิน
อ๋อเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยค่ะเขาเหนื่อยดูสิคอสั่นอยู่เลยค่ะเนี่ยเอาขึ้นไปเลยค่ะ
ขึ้นไปเลย thank you thank you go
ก็ เดี๋ยว
โอ้ยตายแล้วมันตายละ
ค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินขึ้นไปที่พระธาตุอินแขวนนะคะ แต่ก็มากระสะดุดอยู่กับ อย่างหนึ่งที่ตรงนี้นะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะว่านี่คืออะไร เดี๋ยวกล้องโค้ดเข้ามาค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
ค่ะลงใกล้อีกนิดค่ะ โอเคนะคะ ค่อยๆกล้องค่อยๆมาหาปุ๋ยค่ะ ขอให้นักเรียนลงช่วยกันวิเคราะห์นะคะ จับคู่กันนะคะ2คนแล้วก็ช่วยกันคิดนะคะคุณครูมานิตาให้เวลาคู่ละ2นาทีแล้วก็ช่วย วิเคราะห์ว่าไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย นะคะเนี่ยแหละสิ่งเนี้ยมันน่าจะ เป็นอะไร พร้อมค่ะ
โอเค
ค่ะก็ได้ดูไปแล้วช่วยกันไปแล้วนะคะให้เวลา2นาทีเดี๋ยวคุณครูก็จะมาเฉลยลองเอาอุปกรณ์อันนี้เขี่ยดูนะคะ ว่ามันเป็นอะไร นี่ ให้เด็กติดเด็กคนนั้นด้วยค่ะ นี่
ให้ติดเด็กด้วยไหม
ตรงนี้ค่ะ นี่อุ้ยกระยับกระดุกกระดิกได้ด้วย นะกระดุกกระดิกได้ด้วยเพราะฉะนั้น นี่ เฉลยค่ะ ตัวอะไรคะ มันน่าจะเป็นตัวอะไรคะ ปลิงหรือทากคะ
ปลิงบน ปลิงทาก
เป็นอะไรคะ
คนพื้นที่
ทากแต่ว่ามันตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ ค่ะก็ เฉลยนะคะ นี่ สภาพอากาศเย็นตรงนี้ก็คือ เฉลยค่ะเฉลย
เป็นตัวทากค่ะ
เป็นตัวทากนั่นเองนะคะเอาละค่ะใครถูกบ้างคะเฉลยก็คือตัวทากค่ะคู่ไหนตอบถูกมีรางวัลค่ะ
แค่นี้ใช่ไหมคะโอเค
เดี๋ยวเรามาฝึกสมองประลองความคิดกันนะคะว่า อะไรเอ่ยนะคะนี่คือลักษณะของบันไดนะคะเป็นขั้นๆนะคะมีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 7 ขั้นนะคะมีล้อนะคะมีล้อ ในการที่จะเลื่อนแล้วก็ลากไปไหนก็ได้นะคะมีเยอะแยะเลยนะคะอยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ อยู่ตรงนู้นก็มีนะคะ ตรงนู้นก็มีมาใกล้ๆค่ะมาใกล้ๆ นะคะ ใกล้ๆก็มีนะคะ มีหนึ่งอันแล้ว มีด้านนู้นด้วย โอเคค่ะ โอเคค่ะจะมีกติกาในการคิดอย่างนี้นะคะว่าคุณครูจะ ให้นักเรียนจับคู่กันนะคะ2คน ครูจะกำหนดเวลานะคะกำหนดเวลาเมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะคะลองช่วยกันคิดวิเคราะห์ดูนะคะว่าบันไดเนี้ยนะคะใช้ทำประโยชน์อะไรที่ พระธาตุอินแขวนแห่งนี้ค่ะ และด้านหลังนี้นะคะก็คือรถบรรทุกนะคะรถบรรทุก6ล้อนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะเกี่ยวข้องกับบันไดมันน่าจะเกี่ยวข้องกับรถบรรทุกแต่ว่าเอ๊ะน่าสงสัยนะคะว่ารถบรรทุกขึ้นมาทำไมเรามาดูเฉลยกันดีกว่านะคะว่าไอ้บันไดเนี่ยมันใช้ประโยชน์อย่างไรนะคะ นี่เองเจอแล้วคำตอบนะคะบันไดนี้นะคะใช้สำหรับนะคะขึ้นไปบนรถบรรทุกเพื่อที่จะนำพานักท่องเที่ยวที่ เดินทางมาที่พระธาตุอินแขวนกลับลงไปสู่นะคะด้านล่างเชิงเขานะคะซึ่งใช้ระยะเวลาเดินทางนะคะก็ประมาณ13 กิโลเมตรนะคะ เฉลยค่ะ